กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอารัน Allen นะครับ ก็ หายหน้าหายตากันไป <laughs> ค่อนข้างที่จะนานเลยเนาะน่าจะประมาณเกือบ10 วันเลยนะครับ ซึ่ง เรามาเล่นมอดผีกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ ขออนุญาต ทุบไม้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ขอเบาเสียงลงหน่อยครับ รู้สึกว่าเสียงมันดังมากเลย สำหรับหูฟังผมนะ ก็จะว่ายังไงดีล่ะ เดี๋ยวเราแบบมาอัปเดตสถานการณ์ของผมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าทำไม ผมไม่ได้อัพอะไรลงในช่องนี้ค่อนข้างที่จะนานเลย แต่เหมือนว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องหาที่หลบก่อนนะเพราะหัวใจผมเริ่มเต้นละ อ๋อฮะ เดี๋ยวเราเอานี้แปรรูปแล้วก็ รีบโดดลงหนีก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรมาหาผมไหมเสียงหัวใจเริ่มเต้นรัวๆแล้ว อ๋อฮะ เกิดมา <laughs> กูก็โดนเลยเหรอวะเนี่ย อะไร อ๋อ ไม่รู้หัวใจมันเต้นอะไรนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรา รีบเดินจากไปดีกว่านะ รีบไปจะลงยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดตอนนี้เสียงหัวใจเต้นหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรมันไล่ล่าผมอยู่นะเพราะว่า มอนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าผมลงอะไรเอาไว้เอาเป็นว่าที่ผมหายไปหลายๆวันเนี่ย ก็คือผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วปรากฏว่าผมไปกินอะไรไม่รู้แล้วมันก็เลยทำให้ผมแพ้อะไรสักอย่างก็เอาเรียกง่ายๆคือตอนนี้ผมป่วยอยู่นั่นเองครับถามว่าป่วยแล้วทำไมลงช่อง Roblox ได้ ก็ต้องพูดตรงๆว่า มันไม่มีอะไรเลยช่อง Roblox มันก็แค่พูดแต่ถ้าเล่น Minecraft เนี่ยคือผมใส่หูฟังไม่ได้ครับ พอใส่หูฟังไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะลำบากเลยตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้แบบ หูฟังที่มันใช้กับพวกสายมือถืออะไรพวกเนี้ยทั่วๆไปอ่ะก็เอามาใส่แบบทดแทนไปก่อนนะก็หวังว่ามันจะ มีอะไรที่มันช่วยให้หน่อยละกันแต่ตอนนี้แบบผมได้ยินแต่เสียงแบบไฟช็อตเต็มหูผมตลอดเวลาเลยแต่ก็ต้องทนไปครับเพราะว่าผมไม่ได้อยากปล่อยให้ช่องนี้มันร้างแหละก็คือมันเป็นช่องที่ผมตั้งใจทำนะ Minecraft แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความสำคัญเนาะซึ่ง ถ้าหากว่าผมปล่อยร้างไปมันก็ผิดจุดประสงค์ของผมอะดังนั้นเนี่ยก็ผมจะรีบกลับมาทำคลิปให้ไวที่สุดแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละครับอาจจะแบบลงช้าหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าโกอาการเล่นมันทำง่ายกว่าเนาะคุณผู้ชมตัดอะไรก็ง่ายกว่าอะไรง่ายกว่า Minecraft เนี่ยมันต้องแบบใส่ใจค่อนข้างที่จะเยอะเลยในรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก บรรยากาศ การใส่เพลงให้มันบิ้วอารมณ์ การใส่อะไรเข้าไปการคิดเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะแต่ก็นั่นแหละครับเพื่อให้แบบมันออกมาที่ให้ดีที่สุดเนี่ยมันก็นั่นแหละต้องลงทุนลงแรงอะไรมากกว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Roblox ช่องผมมันก็ไปค่อนข้างที่จะเริ่มไกลแล้ว 7,000 ซับแล้วครับ ซึ่งก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบ นั่นแหละนะ โอ้ตกใจหมด ขออนุญาตอันนี้ฆ่ามันได้ไหม โอ้โหทีเดียวตายเลย ก็ไปค่อนข้างที่จะไกลอยู่เหมือนกันนะ Roblox เนี่ยก็กำลังเติบโตเลยแหละช่วงนี้เนี่ยไม่ได้จะทิ้ง Minecraft ไปไหนหรอกครับเพียงแต่ว่าผมกลับมาแล้วผมป่วยพอดีเนาะหวังว่าผมจะหายเร็วขึ้นแล้วกันนะ <laughs> เอาละเดี๋ยวเรากลับมาโฟกัสกับเกมกันดีกว่านะคือช่วงเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานี่คือแบบผมปวดหัว ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยเข้าดิสก็ไม่ได้เข้าแล้วก็ Overlord Phobic คืออะไรว่าใครพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นอะไรมาให้ผมเนี่ย ช่างมันแล้วกันครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะแต่จริงๆคือหมอก็ให้ยาผมมากินแล้วก็ผมไม่อยากเล่นเกมผีเท่าไหร่กลัวความดันมันจะขึ้นหรือแบบ มันจะมีปัญหาอะไรแบบนี้หรือเปล่าปัญหาอะไรตามมาก็ พยายามที่จะเลี่ยงอยู่นะครับคุณผู้ชมนะ แต่สุดท้ายก็เนี่ยมันหลายวันแล้วก็จำเป็นที่จะต้องทำจริงๆซึ่งช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่หายขาดแต่เราลองเล่น Minecraft กันดูหน่อยแล้วกันคลิปนี้อาจจะแบบไม่นานนะครับ เล่นให้มันหายคิดถึงนะอาจจะลงไม่ถี่เหมือนแต่ก่อนก็ต้องขออภัยจริงๆครับแต่ถ้าหากว่าผมหายเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ เจอกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองไปดูที่เรือกันดีกว่าเนาะเผื่อมันมีอะไรอยู่ในเรือนะน่าจะมีแบบพวกหีบหรืออะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ในนั้น มีพวกปลาด้วยปลาอะไรเขาเรียกว่าพวก lobster โอ้โหผมว่าเล่นนานแค่ไหนหรอวะเนี่ยมันน่าจะแบบไม่ได้จับหลายวันเลยนะครับจริงๆเนี่ยก็แบบมีน้องๆน้องพีอะไรพวกนี้ก็มาชวนผมไปแต่ ก็นั่นแหละด้วยความที่ว่าผมป่วย ก็เลยไม่ได้เลยนะโอ้มีเกาะแล้วก็มีเนื้อไปอันนี้มันเรือคว่ำนี่หว่า เดี๋ยวเราแบบ รีบขึ้นไปกันดีกว่านะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีใครแบบไปดู Jurassic Park อย่างโอ้โห คือจริงๆกับ ผมแบบไม่ได้ไปดูนะไปดู spoil มาครับเห็นว่าเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมันก็เลย ไปดู spoil มาก็รู้สึกเฉยๆอะ <laughs> โอ้อาจจะเป็นเพราะแบบไม่ได้ไปดูเรื่องมาก็ได้มั้งเดี๋ยวรอให้มันเข้าพวก Netflix อะไรเราค่อยไปไล่ดูทีหลังแล้วกันแต่ก็นั่นแหละรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเฉยๆเลยแต่ช่วงนี้แบบจะทำอะไรก็เจอแต่พวก mod ที่มันเกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์ อ่าฮะ ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหมวะได้ลง mod ตัดไม้ไหมเนี่ยชิบหายแล้วไม่ได้ลง mod ตัดไม้ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆนะครับคุณผู้ชมนะ ตัดไม้ก็ตัดไวเกิน ได้ลงไหมนะ ดูดิไม่ได้ลงจริงๆด้วย โอ้ยเดี๋ยวเราไปต่อก่อนแล้วกันซึ่งตอนแรกเนี่ยเราได้ยินแบบมันเหมือนมีอะไรแบบจะตามล่าเลยเนาะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นเสียงหัวใจอะไรสักอย่างเฮ้ยขอเก็บเห็ดหน่อย ถ้าเจอเห็ดแดงก็ดีเลย โอ้โห พอทีนี้ผมแบบไม่ได้ใส่หูฟังหลักของผมเนี่ยผมได้ยินเสียงคอมผมมันดังมากเลยนะคุณผู้ชมนะก็นั่นแหละนะ จริงๆผมได้ลง mod แบบพวกแบบเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งปลูกสร้างอ่ะก็เลยคิดว่าแบบอาจจะ ถ้าเราเจอพวกสิ่งปลูกสร้างเราอาจจะไปหลบอยู่แถวนั้นก่อนก็ได้นะ ก็ผมยังจำได้อยู่นะครับว่าคลิปที่แล้วแล้วอ่ะก็คือหลายคนบอกว่าอยากให้ผมเล่นแล้วมีเป้าหมายอาจจะแบบลง mod quest อะไรก็นั่นแหละนะฮะ ค่อยทำก่อนนะเพราะว่าแบบผมเพิ่งกลับมาจริงๆผมกำลังทำคลิปบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเป็นแนว Analog Horror นะครับเป็นแนวเรื่องเล่าอ่ะก็รอแล้วกันนะครับว่าผมจะทำออกมาให้มันสำเร็จรูปออกมาได้ไหม ซึ่งตอนนี้เขียนสคริปต์ไปได้ 50% แล้วเดี๋ยวอีกประมาณอีก 50% เดี๋ยวผมก็จะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ พร้อมกับแบบถ่ายพวกคลิปแล้วก็บรรยากาศอะไรเนี่ยประกอบให้ด้วยเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ น่ากลัวใช้ได้นะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าคือแบบหูฟังนี่มัน ไม่ค่อยจะดีนะครับ น่าจะไม่ได้ยินอะไรหรอกว่าอาจจะคิดไปเอง เก็บอันนี้ไปเลยเอาโต๊ะครับด้วยแล้วกันรอบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนี่ว่า นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันไม่ได้เล่นนานก็อาจจะแบบไม่ชินนิดหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้แบบเป็นเหมือนเป็นผาเลย เดินไปเรื่อยๆ เราเจอแค่2อย่างก็คือเสียงหัวใจแล้วก็เจอเสียง เจอเสียงอะไรอ่ะเจอเหมือนแบบเป็นตัวพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นนะครับอ๋อแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ขอแบบเห็ดสีแดงได้ไหม ขอเห็ดสีแดง ไป ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้ก็ติด Grow Garden แต่ก็อยากไปแนวอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นช่องที่แบบผมกำลังทำให้ช่องความรู้ แต่ค่อยๆแบบ adapt เข้าไปเราให้สร้างฐานก่อนก็จะ ค่อยๆยิงมุกแล้วก็เล่นไปด้วยกันเนาะ หากน้องๆคนไหนเนี่ยชอบ Minecraft ก็เอ้ยหากน้องๆคนไหนเนี่ยชอบแบบให้ผมเล่น Roblox ก็ไปดูช่องอีกช่องหนึ่งผมได้นะชื่อเดียวกันเลย เพียงแต่แบบตัวแท็กของมันจะเป็น888นะครับ อ๋อ ที่นี่นะก็ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะต้นไม้นี่คือโคตรได้บรรยากาศเลย เราจะหาพักอยู่แถวนี้ดีไหม โอ้โห ดูงั้นสิ จะไปยังไงวะเนี่ย เอ้ยไอ้นั่นมันคืออะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนโอ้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  เดี๋ยวเราแบบ ลองมาดูตรงนี้หน่อยแล้วกันโอ้ยเหมือนเป็นแบบไม้ที่มันล้มลงมานะคุณผู้ชมนะ เอาไงดีเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหม ผมว่าเดี๋ยวเราคืนแรกเนี่ยเรา อยู่ที่สูงน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ จริงๆคือผมได้ยินอะไรแบบไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชมนะเพราะว่านั่นแหละนะใส่แบบหูฟังแบบนี้เนี่ยมันได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไปผมว่าอยู่บนนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมนะเอาทอชของเราปักไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน นะฮะ แล้วก็เตาฟืน วางไว้ตรงนี้ เผาอะไรดีวะเนี่ยเผานี่ทำถ่านเหรอจะทำถ่านเหรอวะทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย ถ้าผมวางแบบขังผมไว้ทำไมวะ <laughs> ต้องบอกว่า shader นี่มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอเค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 โอ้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 ผมเจออะไรไม่รู้ เจอนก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  โอ้ แสบหูมากแสบหูมาก โอ้ โอ้ ปิดไว้ปิดไว้ เฮ้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วต้องบอกว่ามัน น่ากลัวดีนะครับเมื่อกี้มันเป็นเหมือนนกตัวอะไรสักอย่างนะ อ่าฮะ มันไปแล้วใช่ไหม โอ้ โอเคโอเค เราทำทางขึ้น อ๋อ ผมไม่ได้ลงมอดปืนอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค จู่ๆมันโผล่ขึ้นมาเองนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ยเอาเป็นว่าผมจะรอจนกว่าจะถึงเช้าแล้วค่อยเดินทางแล้วกันเพราะตอนกลางคืนแม่ง น่ากลัวเกินนะโอเค เดี๋ยวเรา สร้างอะไรแบบอุดไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็ โอเคตอนนี้ในที่สุดก็ถึงตอนเช้าแล้วนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวเราจะไปหา ทำเตียงทำอะไรที่มัน <laughs> ไม่น่ากลัวตอนกว่าตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวจริงๆนะเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่าอ่าฮะ ลงไปเลยลงไปเลย อ๋อ คือแรกเราโดนหลอกไปหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็หวังว่าเราจะไม่เจออีกแล้วกัน โอ้ย โอ้ ช่างมันไปช่างมันไปก็จริงๆเนี่ยผมอยากหาสิ่งปลูกสร้างให้ได้ก่อนนะแต่ก็ยังโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้แม่งตกใจหมดเลย ยังไง ไปก่อนแล้ว โอ้มันเป็นไดโนเสาร์ครับคุณผู้ชมมันเป็นไดโนเสาร์มอนที่ผมลงมันเป็นมอนไดโนเสาร์ อ๋อ โอเค ไปต่อแล้ว แม่งไงตกใจหมดเลยคุณผู้ชม กูโดนไดโนเสาร์ jump scare นะ แม่ง อ๋อไอรันกลัวไดโนเสาร์ แม่งกูโดนไดโนเสาร์ jump scare ไม่รู้ฮะกูขึ้นที่สูงก่อนเลยคือเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงก่อนนะแต่มันก็บินได้นะครับหมายความว่าบ้านที่เราอยู่บนข้างบนเนี่ย ไม่ค่อยน่าจะอยู่เท่าไหร่นะเราจะต้องไปอยู่ใต้ถ้ำหรือเปล่าวะหรือใต้ดินใช่ไหม โอ้ เดินไปกูตกใจเลยอ๋อ โอ้ยตอนนี้ชิบหายแล้วผมเริ่มเกิดอาการปวดหัวด้วยดิ น่าจะไม่เป็นไรหรอกแต่เราขึ้นมาด้วยกันขึ้นมาแล้วกันนะวิ่งหนีวิ่งหนี เราวิ่งหนีไปสักพักหนึ่งก่อน โอเค นะมันน่าจะไม่ได้ตามมานะคือตอนแรกแบบผมได้ยินเสียงแบบเป็นหัวใจไง แล้วแบบพอเราอยู่ต้นไม้ใช่ไหมแม่งบินขึ้นมาเลยเว้ย เสร็จแล้วเนี่ยตอนลงมาคือตอนแรกผมได้ยินเสียงเดินก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงซอมบี้แหละปรากฏว่าน่าจะเป็นเสียงมันเดินอยู่ข้างล่างแล้วเปิดมาคือตกใจเลยฟ้าทุกอย่างมันมืดไปหมดแล้วมันก็โผล่มานะ โอเค วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่งต่อเอ้ยโอ้ย นี่ไงครับคุณผู้ชมนะ ผมพูดถึงสิ่งปลูกสร้างแม่งก็มีตลอดเลยนะลงมอสสิ่งปลูกสร้างอันนี้ คือแบบเป็นมอสที่ดีมากเลยนะครับมีที่อยู่ให้พร้อมเลยแต่แน่นอนครับเราจะไม่อยู่กัน แต่แบบมาหาของฟรีก็น่าจะได้อยู่ใช่ไหมเนาะ หาของฟรีน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างในแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่มันดีนะเพราะว่าเรามาปุ๊บ ยังไงเราก็ได้การันตีเซตเหล็กอ่ะนี่ไงอ๋อ อาหารทุกอย่างมีให้พร้อมเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเสียง ในหูฟังของผมเนี่ยมันเพี้ยนมากเลยนะครับ คือ เสียงมันแบบเบาดังเล็กดังใหญ่ไปเรื่อยเลยโอ้โหหรือว่าเมื่อกี้เสียงผมคิดไปเอง <laughs> ไม่รู้ครับคุณผู้ชมนะ มาหาของกัน ขอของฟรีนิดหน่อยนี่ไงเกาะ ขอ เกาะ โอเคใส่หมวกไป เหลือแค่รองเท้านะครับ ซึ่งในนี้มันมีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะไปต่อไปต่อมีเตียงอยู่ เรากดเซฟไว้เลย เผื่อเราได้กลับมาเกิดในนี้นะครับถ้าหากว่าเราตายขึ้นมานะแต่เราพกเตียงไว้ด้วยสักอันหนึ่งแล้วเนี่ยมีอะไรไหมมีดาบด้วยนะครับดาบดีด้วย ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเสียงคอมมันจะดังขนาดนี้นะ ก็ ถามว่า คลิปนะครับผมนี่มันจะลงทีแค่ไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะลงแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกว่าจะหายดี แต่ผมจะแบบพูดแบบซ้ำไปซ้ำมาทำไมวะเฮ้ยแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากไปที่หมู่บ้านนะครับ ไปหาดูว่าหมู่บ้านมันมีอะไรให้ทำไหมนะ ก็ โอ้ยมึงมาตอนไหน โอเคโอเคมัน โอ้ ตกใจตกใจมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีผมจะไล่ตามมันดู จะไล่หายไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้แม่งเอ้ย ตกใจจริงนะคุณผู้ชม รู้สึกว่าความดันขึ้นมาเมื่อกี้ครับคุณผู้ชม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อ๋อ อ๋อแม่งมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว อ๋อ มันมืดแล้วมันไม่บอกว่าผมติดสถานะอะไรด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ผมเป็นห่วงก็คือแบบความดันผมมันขึ้นไง ถ้าหากมันยังขึ้นอยู่ผมอาจจะต้องแบบพักกลางคันแล้วก็อาจจะหยุดไปก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเวลาผมแบบทำเกม Roblox อะไรพวกนี้เนี่ยก็15 นาทีก็เสร็จคลิปเลยมั้งชิวๆอาจจะคิดคอนเทนต์อะไรประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็15ทำอะไรจริง15 นาทีอัดจริงอ่ะ อัดจริงนิดเดียวนะครับ แต่ Minecraft นี่คือมันต้องอัดเป็นชั่วโมงไงเลยแบบ มันนานไปหน่อยอะ แต่ตอนนั้นผมเจอวัวเดี๋ยวเราไปฆ่ามันทิ้งแล้วกันแม่งมาตามกูตอนไหนได้บ้างวะเนี่ย นี่เลยเฮ้ย โหดาบผมติดไฟด้วยนะคุณผู้ชม Fire Aspect เหรอ โอ้โห มันดาบเทพชัดๆเลย มี knockback ด้วยโอเค สวยงามมีเรืออยู่ตรงนี้ด้วยเราไปดูเรือกันก่อน มันไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม มันมีปีกนะคุณผู้ชมมันจะบินมาตอนไหนก็ได้เลยแต่ตัวมันใหญ่นะครับ ซึ่ง ในเมื่อตัวมันใหญ่แล้วนะ ถ้าเราพูดตรงๆก็คือแม่งสู้ไม่ได้หรอกนะแถมแม่งไปไดโนเสาร์ อ๋อเฮ้ยว่ายดิ ว่าย โอ้แม่งไม่ว่ายให้ผมเลยโอเคขึ้นมาหายใจก่อน แล้วก็ไปใต้เรือต่อ ใต้เรือน่าจะมีของนะนี่ไง มีสมุดไม่เอา ตรงนี้ มีชาโคเอามานี่มีแครอทด้วย เอามาแทนอะไรมาแทนนี่เลย โอเค ขึ้นไปหายใจ <laughs> ไม่ได้เล่น Minecraft นานเลยนะเนี่ยโอ้โหต้องบอกตรงๆว่ารู้สึกไม่ค่อยจะชินนะครับจริงๆอยากหาเพื่อนมาเล่นด้วยสักคนหนึ่งผมว่า คืนนี้มันจะมาถึงแล้วแต่ผมยังไม่มีไม้อะไรเลย ลืมไปตัดไม้นะคุณผู้ชมนะ มีแต่แบบพวกเศษไม้อะ เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อดวงจันทร์กำลังขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราแบบ หาตัดไม้แล้วก็รีบสร้างบ้านอยู่แล้วกัน เนาะ แต่เราต้องมีไฟปักไว้ด้วย ชิบหายแล้วทอช โอเค อ๋อแม่งกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมนะผมยังรีบสร้างบ้านอยู่โอเค หูก็ไม่ค่อยจะดีนะไม่ใช่เลยนะแม่ง โอ้โห รีบตัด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 40 อันน่าจะพอนะคุณผู้ชมนะ ไม่รู้อะเดี๋ยวเรา สร้างที่อยู่เลย อะไรแดงๆวะอ๋อตา อ๋อโอเค ถ้าเขาเป็นพวกตาสีขาวตัวใหญ่น่าจะแบบ น่าจะไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมนะเราสร้างบ้านแบบกระจอกกระจอกอยู่ไปก่อนครับ โอเควางไว้วางไว้วางไว้ นี่ นี่นี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ โอ้คุณผู้ชม ผมคิดว่าแมงมุม แล้วผมไปตายตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ แบบนี้แย่มากนะคุณผู้ชมนะ ของผมก็แบบ อยู่ในตัวนั้นหมดเลยอะดิ ที่นี่แม่งเหลืออะไรไหมเนี่ยเหลืออยู่นิดหน่อยนะ โอเค เอามาใส่ไว้หน่อย เหลือไม่กี่อย่างเอง อ๋อ อาหาร ผมน่าจะเหลือของมาอยู่ที่นี่อยู่นะคุณผู้ชมนะ pickaxe กับน้ำโอเค อย่างน้อยก็มี pickaxe อยู่วะ แต่แบบ มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขอของมาไม่มีเลยเอาขวานมาก็ได้แสดงว่าแบบผมไม่ควรจะแบบเพ่นพ่านตอนกลางคืนเลยจริงๆนะคุณผู้ชมนะ ตกใจหมดเลย ได้ยินเสียงไหม ตอนนี้ผม ไม่กล้าเข้าป่าคุณผู้ชมนะ ได้ยินเสียงกูไม่กล้าเข้าป่าเลยชิบหาย โอ้ลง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  โอ้แม่งเลยแม่งเลยแม่งเลย โอเคโอเคโอเคมีหอคอยตรงไหนที่ผมเข้า โอเค โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรใจเย็น คือแบบไม่ใช่อะไรหรอกนะ หูฟังมันดังมากนะครับแล้วมันไม่ได้ยินอะไรแล้วแบบ เสียงมันเล็กมากเลยนะแต่คือผมได้ยินเสียงคำรามอยู่นะเมื่อกี้ น่าจะนะ น่าจะเป็นเสียงคำรามนะ ผมว่าเดี๋ยวเราลองแบบ เดินออกไปดูอีกสัก ทีหนึ่งแล้วกัน โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะไปทางนี่นะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าแบบผมไปตายที่ไหนนะครับ ผมจำได้ว่ามันเป็นเหมือนขอบชายฝั่งครับคุณผู้ชมนะ น่าจะไปทางนี้ก่อนใช่ไหมวะ อ๋อมีซอมบี้โอเคไป ผมว่าเราพยายามเน้นอยู่กับน้ำนะ น่าจะปลอดภัยดีนะครับเผื่อ มาลงน้ำไม่ได้ไงครับคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นทางที่แบบพอผมจะจำได้อยู่นะไปทางนี้นะรีบไปนะรีบไปนะ โอเค แมงมุมเฉยๆครับแมงมุมเฉยๆ เออ เออ เออเออโอเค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 โอ้ มันบินมามันหายไปแล้ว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 คุณผู้ชม หายไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้ไม่นี่นี่นี่เข้า มาดิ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  โอ้โอ้โอ้โอเค โอเค โอ้ รีบไปก่อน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 ไม่ใช่เรารีบไปก่อน รีบไปก่อนนะ เฮ้ยอะไรดำๆอะไรดำๆเฮ้ยชิบหายแล้วไฟผมเผลอวางไฟ แถวนี้น่าจะแถวนี้นะ แถวนี้ใช่ไหม หาแสงสว่าง ขอแค่แสงสว่างตรงไหนก็ได้ แสงสว่างตรงไหนก็ได้ ตรงนั้นเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแล้วครับคุณผู้ชม ทางนี้ทางนี้โอเค ทางนี้ โอเค เจอแล้ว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  มันน่าจะไม่อยู่นะคุณผู้ชมแล้วโอเคโอเค ผมเจอศพผมแล้วเจอศพผมแล้ว โอเค เอาแค่นี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างที่อยู่ให้แล้วกัน โอเคเก็บของไว้ก่อน เอาละครับคุณผู้ชมนะผมว่าผมน่าจะ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้ผมโดนผีหลอกแล้วรู้สึกว่าความดันมันขึ้นแล้วมันปวดหัวเวียนหัวนิดหน่อยอะตอนนี้นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะพอเพียงเท่านี้แหละเอาเป็นว่านี่แบบเป็น EP แรกแล้วก็ค่อยมาต่อกันแล้วกันว่า EP ผม2เนี่ยมันจะมาตอนไหนนะอาจจะมานานหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะคือพูดตรงๆว่าอยากเล่นมากแต่ร่างกายมันไม่ไหวก็ อาจจะต้องพักสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับอาจจะแบบอีกอาทิตย์หนึ่งนะผมว่านะให้ผมดีขึ้นก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบไม่เป็นการหักโหมตัวเองมากเกินไปเนาะแต่ก็ช่องเราบอกเลยผมก็ยังทำเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันชิวๆนะมันแค่พูดไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเป็น Minecraft ผมโดนหลอกแล้ว รู้สึกว่าความดันมันขึ้นมันยังไงไม่รู้อ่ะมันปวดหัวนะ <laughs> หมอเขาก็แบบเขาบอกแล้วว่าอย่าแบบ